ฮัลโหล สวัสดีวันเกิด ใช่ สวัสดีวันเกิดค่ะทุกคน <laughs> เป็นวันเกิดที่ ดีมากๆ มีความสุขมากๆ ก็แบบเมื่อเช้าก็ตื่นมาแล้วก็แบบรู้สึก happy จัง เห็นคำอวยพรเยอะมากๆเลย แล้วก็ทุกอย่างเยอะมากๆเลย ก็ ขอ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะคาเฟ่หรือว่าการแบบว่าให้มามิงขึ้นบิลบอร์ดอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำ artwork น่ารักน่ารักทุกอย่างเลยนะคะ มามิงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่า น่าเสียดายนิดนึงที่แบบมามิงแบบว่า ออกแบบไม่แบบว่าไม่สามารถออกไปคาเฟ่ข้างนอกได้ แต่ว่าก็แบบดูตาม Twitter แล้วก็โซเชียลที่ทุกคนแบบไปมาอะไรเงี้ย ก็แบบคอยตามดูทุกที่เลยว่ามีอะไรอะไรอะไรบ้างอะไรเงี้ย ไปคาเฟ่ก็เหมือนไปเจอเพื่อนร่วมทางที่รักมามิ้งเหมือนกัน น่ารัก ก็ มามิ้งก็เห็นแบบว่าแฟนคลับ ก็แบบว่า make friend กัน แล้วก็แบบว่าเป็นเพื่อนกัน รู้สึกแบบน่ารักมาก น่ารักมากๆ แบบเป็นเพื่อนกันเลยอะไรอย่างงี้ บางคนก็แบบ
Happy birthday
ตื่นเต้น
มือสั่น
โอ้มือสั่นจริง
มือสั่นมือสั่นมือสั่น
เป่าเลย22 ปี
ขอบคุณนะ เป่าได้เหรอ
เป่าเลย
เป่าได้
ดีใจใครมา ทุกคน
คือกำลังจะมาเลยอะโดนแซงหน้า
มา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  เย้ขอบคุณนะ
Happy birthday to you.
เอาใหม่เอาใหม่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เย้เป่าเลย้
เย
เอาเลย
ลองเลย
ขวัญล่องลอย
เย้ น่ารักอ่ะ มีใครจะกล่าวอะไรไหมคะ
กล่าวคำอวยพรหน่อย
กล่าวเลยค่ะกล่าวคนแรกเลยค่ะเชิญ
ค่ะขอให้พี่วิงนะคะ ให้พี่มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะขอให้อยู่กับเด็กๆน้องๆแล้วก็หนูไปนานๆ
โอเค โอ้
นะคะ ทำทุกอย่างมีความสุขมีความสุขค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เ <laughs> ก็ต่อไปนี้เป็นการกล่าวคำอวยพรให้เด็กหญิงมานิชานะคะ
อะไรคะ เหมือนครูหน้าเสาธง
เขาเป็นนางสาวแล้วเขา16
นางสาวแล้วเหรอ
อ๋อ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆที่สุดในโลกเลย
ขอบคุณค่ะ
กล่าวค่ะมาค่ะเชิญกล่าว
โอ้ยฉันจะร้องไห้อ่ะ
แม่ไม่ต้องร้องแม่ไม่ต้องร้องแม่ไม่ต้องร้อง
แม่ค่ะ เราจะบอกว่าก็จริงๆแล้วอะคำอวยพรอะก็บอกไปหมดแล้วใน
อืม
story IG ก็นั่นแหละก็อย่างที่บอกไปทุกอย่างแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่แบบก็เป็นห่วงคือกลัวพี่มามีเครียดแบบว่ามีเรื่องเครียดเยอะใช่ไหมแล้วก็ไม่ค่อยอยากเห็นพี่มิงร้องไห้เท่าไหร่อะ
อ่า
ยิ้มเยอะ
นั่นแหละก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนเลยแบบทุกคนตรงนี้เลย นั่นแหละก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วก็มีอะไรก็บอกกันได้เสมอนะอย่าเก็บไว้คนเดียวไม่งั้นจะเครียดเยอะ ใช่ไหม
เหมือนเด็กเลย
ขอบคุณนะ รักรักทุกคนเลย
ก็
กล่าวเป็นคนต่อไปนะคะ
กล่าวอวยพร
กล่าวให้ตัว
กล่าว
วัน
เองด้วยเหรอ
เลยค่ะ
เกิดพี่มามี
ก็เป็นวันเกิดที่แบบว่า แบบน่ารักมากๆเลยถึงจะไม่ได้อยู่บ้านแต่ก็แบบมีน้องๆน่ารักทุกคนน่ารักน่ารัก
เจ้าของวันเกิดก็น่ารักน่ารัก
อยู่ อ๋อ ก็แบบอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
โอ้กอดใจแม่ขับกอดด้วย เอาหน้ามาเติมเติม
อ้าวชูจูไปอยู่นู่นเหรอ
อ๋อ
วิ่งขึ้นมา
ตอนแรกได้ยินว่าชาบู
ใช่เขามาอยู่ ชาบู
อยู่เนี่ยแหละพี่คนนี้
มาได้นะคะมีเค้กอร่อย Happy Birthday นะขอบคุณค่ะ
ใครอ่ะ
คณิง
อ๋อ
ลอกกันด้วยเค้กเหรอใช่คือเค้กอร่อยมากแบบ เป็น dark chocolate
อืมใช่อร่อยมาก
ใช่อร่อยมากเอา เอา
โอ้คันนี้
เอา ไหนของขวัญ
You need a song to be better. This is a melody of happiness.
22 คนแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะเป็นวันเกิดที่แบบว่าอบอุ่นมากๆสนุกมากๆมีความสุขมากเลย ตลกอะแบบว่าคอยปรบมือแบบว่า เย้ บายบาย
เย้